ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไง ให้หนักกลายเป็นเบาแล้วเราก็จะใช้ไพ่โหราศาสตร์มาช่วยเสริมอีกทีหนึ่งนะครับนะด้วยมนต์คาถาด้วยพิธีกรรมอะไรก็ว่ากันไปนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีกุมนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูเนาะเราจะเรียกว่าตนุนะครับดาวพระราหูไปอยู่ในภพไหนเรื่องไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดคุณจะรู้ว่าคุณมีดาวอะไรตั้งรับถ้าเป็นดาวดีก็ให้คุณถ้าเป็นดาวไม่ดีก็จะยุ่งวุ่นนะครับเอาละตัวเราไปไหนตัวเราก็อยู่ในราศีมีนนะเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าเราจะใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการหารายได้การเงินการทองมีการพัฒนาตนนะครับเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับเพื่อให้ตัวเองมีรายได้เป็นช่วงที่เราใส่ใจเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้ถ้าในพื้นดวงนะครับมีดาวดีส่งเสริมก็ร่ำรวยกันไปนะถ้าเกิดในพื้นดวงมีดาวศัตรูมีดาวยุ่งวุ่นก็จะทำให้เราเสียเงินเสียทองหรือสัมพันธ์การกินนี่อันนี้ก็ยุ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่นะครับเทพดูจะช่วยเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับให้เราหาเงินหาทองนะครับคือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอารมณ์นะครับอันนี้ไพ่วรุณนะวรุณก็คือน้ำน้ำเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ นะครับเอาละไม่ว่าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรเนี่ยเขามักที่จะนะครับอดทนอดกลั้นได้ดีนะครับคล้ายๆกับคลื่นใต้น้ำบางทีไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะไม่ทำโจ่งแจ้งนะครับเขาจะไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นเขาจะเป็นในลักษณะค่อยๆซึมค่อยๆซึมไป นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับตัวเองยกมือไหว้นะฮะให้บริวารทั้งสองนะครับองค์นะครับไหว้ด้วยก็แสดงว่าสามารถที่จะคุมบริวารให้เป็นไปตามในทิศทางนะครับถ้ามาเชื่อมโยงกับในเรื่องของรายได้การเงินการทองอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่เราได้ไพ่วรุณนะครับก็จะส่งผลให้เราเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเนี่ยเราจะต้องนะครับ มีความอดทนนะครับนะบางครั้งอาจจะไปร่วมงานกับคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่เพื่อนะครับภาพรวมนะครับหรือผล ประโยชน์ที่เราจะได้เนี่ยบางครั้งก็ต้องยอมนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ยอมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะถึงแม้ตัวเองจะไม่ชอบแต่ตัวเองก็ยอมนั่นก็เปรียบเสมือนเราจะไปหาเงินหาทองเนี่ยแต่เรายังเป็นคนที่แบบ ชอบสบายอ่ะรักสบายจะทำอะไรต้องให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาประเคนให้คุณน่ะคือคล้ายๆว่าถ้า นะครับจะให้เราทำอะไรเนี่ยจะต้องมาประเคนให้ฉันนะต้องเตรียมให้ฉันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างฉันจะไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ถึงแม้ตัวเองนะครับอาจจะไม่ชอบแต่เพื่อความเจริญก้าวหน้าก็ยอมเหนื่อยนะครับยอมเข้าไปทำยอมเข้าไปศึกษายอมเข้าไปเรียนรู้นะครับถึงจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้นะคุณถึงจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองรักสบายอย่างเดียวไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์ช่วยเสริมจะย้ำยังไงบ้างนะครับได้ไพ่นะครับอังคารพุธนะครับก็ต้อง ระมัดระวังนะครับเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารนิดนึงดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวกล้าแรงแข็งขยันดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของคำพูดวาจาการสื่อสารเนาะดาวคู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจานะครับข้อเสียข้อดีก็คือว่าเราจะกล้าพูดนะครับกล้าเรียกร้องผลประโยชน์นะในมุมดีก็มีนะครับนะก็ถือว่าโอเคต้องมีวาทศิลป์นิดนึงนะในการตกลงเจรจานะครับเพื่อผลประโยชน์เพื่อโอกาสของเรา นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะถ้าเกิดท่านใดนะครับ มีโอกาสก็สวดมนต์นะฮะคาถานะครับพระสาริการินทองนะครับอันนี้ก็นะครับจะช่วยเกี่ยวเรื่องของเมตตามหานิยมเวลาพูดปุ๊บนะครับบางทีน้ำเสียงแรงก็จะทำให้เป็นเบาไปได้นะครับลองโอกาสหาโอกาสท่องดูนะครับเพราะว่าคาถาที่เกี่ยวเรื่องของเมตตาเนี่ยอันนี้ถือว่าดี นะครับคนรักคนเอ็นดูดีกว่าแบบ ไปทำให้คนเขาเคืองแล้วก็มีปัญหากันนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะครับคู่สัญญาคู่ครองนะครับหรือแฟนหรือคนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับก็ไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดพอสมควรนะครับก็นะครับย้ายไปนะครับในวันที่13ถึง30นะครับเวลา 22:18 น.ถ้าเกิดคุณจะร่วมหุ้นร่วมทุนคุณจะต้องเข้าหาคนที่นะครับเป็นเจ้าใหญ่ในระบบงานนั้นในสายงานนั้นนะครับคุณถึงจะสำเร็จเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งเป็นดาวที่นะครับสูงที่สุดแล้วนะครับของดาวพระอาทิตย์นะครับก็คือตอนที่อยู่ในราศีเมษเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์สกาวที่สุดมีอำนาจที่สุดมีฤทธิ์ที่สุดนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตานีไปอยู่ในเรือนสหชาติและได้ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยถ้าเราจะร่วมงานด้วยหรือจะทำอะไรด้วยนะครับก็ต้องหาคนที่เขาถนัดหรือเก่งกับเฉพาะด้านเกี่ยวเรื่องนั้นนะครับและเป็นที่ยอมรับนะครับคุณถึงจะประสบผลสำเร็จเพราะว่าคำว่ามหาอุดนี่แปลว่าสูงส่งอยู่แล้วนะครับและถ้าเป็นในเรื่องของแฟนหรือคู่ครองนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับคู่ครองหรือแฟนที่มีชื่อเสียงในสังคมนะครับนะเกี่ยวกับระบบงานนั้นในสายงานนั้นนะครับก็คือเป็นคนที่มีชื่อเสียงอ่ะถามใครคนก็รู้จักนะก็ประมาณนี้หรือได้เพื่อนได้แฟนคนที่ รู้จักกันมาก่อนหรือสนิทกันมาก่อนก็ได้นะครับนะก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับจะเสริมยังไงบ้างนะครับนะเห็นไหมได้ไพ่โมฮินีเลย <laughs> นะไพ่คนหมู่มากมาได้ไพ่นี้เสริมเลยนะครับนะก็อันนี้ก็มาย้ำนะครับว่าตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะเจอคนที่มีชื่อเสียงมีหน้ามีตาใน สายงานนั้นระบบนั้นนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดเป็นลักษณะของการร่วมงานคุณก็มีเกณฑ์ที่จะร่วมงานกับคนที่มีศักยภาพที่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์นะก็หาแบบนี้นะถ้าจะร่วมงานกับใครหรือจะหาคู่ครองหรือแฟนก็หาแบบนี้นะครับก็จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์ นะครับ ได้ดาวอาทิตย์นะครับพฤหัสและก็ดาวเกตนะดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันอยู่แล้วดีอยู่แล้วและดาวพระเกตเนี่ยก็ไม่ได้ขัดนะครับก็มาเสริมด้วยนะครับให้เจริญก้าวหน้าเข้าไปใหญ่เลยนั่นก็หมายถึงว่านะครับจะเป็นช่วงที่ชาวนะครับราศีกุมนะครับจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องของ connection การติดต่อการเข้าหาสามารถร่วมมือคนได้ดีนะครับอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคละนะครับ ผ่านนะครับผ่านนะจะทำอะไรยังไงก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับหาโอกาสนะครับสวดมนต์นะครับไหว้พระเสริมบารมีหน่อยนะก็จะไหว้บูชานะชื่อเสียงก็หาโอกาสไหว้พญาครุฑนะครับหรือสิงห์ก็ได้นะครับนะที่เป็นตัวแทนพระอาทิตย์เนาะนะครับหรือจะเอาเป็นพระคาถาพระอาทิตย์โดยตรงก็ได้นะครับนะสัก6จบนะครับก็จะช่วยทำให้คนเรายิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะอ่ะ นะครับก็ถือว่าดีด้วยนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพสหชาติที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็คนหมู่มาก แล้วในราศีพิจิกอีกภพเรือนหนึ่งนะครับก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับก็ต้องบอกว่าดีนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารไปอยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่23ไปจนถึงนะครับสิ้นเดือนเลยเวลา 17:10 น.ดาวเจ้าเรือนนะครับการงานไปอยู่ในเรือนของการเงินแล้วก็ถึงราหูที่เป็นตัวเราแล้วคู่ธาตุลมนะครับเจอกันเลยอันนี้เขาเรียกว่าคู่ธาตุลมนะครับพระราหูก็ธาตุลมดาวอังคารก็ธาตุลมนะครับส่งผลให้เราเองเนี่ยเรื่องงานจะสำเร็จได้โดยไวนะติดต่อเจรจาประสานงานอะไรจะว่องไวรวดเร็วรู้ผลนะติดต่อปุ๊บรู้ผลปั๊บนะครับหรือไม่ก็ มันจะไวจนผิดปกติเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยมันจะได้รับผลตอบรับแบบอย่างไวถ้าได้ก็ได้เลยนะถ้าไม่ได้เขาก็จะบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรอย่างเร็วไม่มาแบบ เรื้อรังแบบยาวนานช้าอะไรไม่มีนะครับนะก็ถือว่าอันนี้ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนสหชะเนาะสหชะมาอยู่ในเรือนของการเงินนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองนะครับสามารถที่จะหาเงินหาทองจากสังคมนะครับจากออนไลน์จากคนสนิทคนใกล้ชิดหรือคนรู้จักได้นะครับนะถ้าในพื้นดวงเราไม่มีดาวอะไรมาขัดแย่ๆเสียๆหรือมาจากภพเรือนแย่ๆหรือการกินีนะครับก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่เราเองเนี่ยนะครับจะหารายได้หรือผลประโยชน์จากสังคมหรือคนหมู่มากได้แต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้ระมัดระวังคนสนิทคนใกล้ชิดนิดนึงอาจจะมารบกวน <laughs> หรือเบียดเบียนเรื่องเงินคุณก็ได้นะก็คือเพื่อนมาอยู่ในเรือนการเงินถึงตัวเนี่ยถ้าเป็นการกินีอ่ะก็คือเข้ามาก็ขออย่างเดียวแหละอันนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ทำแบบเครดิตหรืออะไรระมัดระวังนิดนึงนะเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะแล้วมาอยู่ในเรือนการเงินและสัมพันธ์การกินีหรือดาวไม่ดีส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นหนี้เสียซะส่วนใหญ่เนาะระมัดระวังหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับจะเสริมยังไง นะครับได้ไพ่จากนาถนะอันนี้คือไพ่ไหลตามน้ำนะครับไพ่ไหลตามน้ำไพ่ตามใจ และเราได้ผลประโยชน์ตามใจและได้ผลประโยชน์นะเช่น เขาแนะนำให้เราไปทำอะไรยังไงแล้วมันดีเราเอาเนาะแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ดีเราไม่ได้นะเพราะลองดูนะท่านเป็นหินดำนะครับมีคนมาประดับประดาท่านเห็นไหมให้สวยงามก็แสดงว่าถ้าเราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเราก็จะได้สิ่งดีๆไหลตามน้ำไปนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่มีโอกาสพอสมควรนะครับนะเรื่องของการงานมาอยู่เรื่องการเงินเรื่องของสหชาติอยู่เรื่องการเงินแล้วได้ตรงนี้ก็คือไพ่ไหลตามน้ำนะครับเราถ้าได้รับผลประโยชน์เราเอานะถ้าไม่ได้รับผลประโยชน์เราก็อย่าไปยุ่งนะครับนะคือบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีทิฏฐิไง นะถ้าเกิดว่าคนนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้มาไม่เอาไม่รับอย่างเงี้ยมันไม่ตอบโจทย์เนี่ยนะครับมันก็ต้องรับทุกข้อเสนออะไรที่มันได้ผลประโยชน์ที่มันสามารถทำให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นเราก็บริหารจัดการได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์เราจะเสริมยังไง นะครับไพ่นี้นะครับเป็นไพ่อาทิตย์กับไพ่มรุตยูนะ ไอ้ตรงนี้คือก็ต้องบอกว่า นะครับ ไพ่ ใบนี้มันจะเป็นในลักษณะของอีโก้นะ อีโก้ให้เรามาระวังหน่อยนะอาทิตย์ก็เป็นเกียรติเนาะมฤตยูเป็นภัยอาเพศทำให้เกียรติทำให้เราแบบรักเกียรติมากมากจนเวอร์มากจนแบบเกินไปแล้วตอนนี้ดวงดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งถึงมหาอุดด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าก็ให้เรามาระวังหน่อยนะครับในลักษณะของ ทัศนคติเกี่ยวเรื่องของทิฏฐิการถือตัวถือตนกันถือยศถาบรรดาศักดิ์อะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เราเองเนี่ย นะครับเรื่องที่มันง่ายๆเรื่องที่มันดีๆโอกาสอะไรต่างๆมันจะทำให้เราเสียหายได้เนาะไพ่ใบนี้ถ้าใจสปอร์ตใจกว้างจนเกินไปนี่ออกแนวเลี้ยงข้ามโต๊ะเลยนะต้องมีสตินิดนึงนะก็หาโอกาสหน่อยนะครับนะจะได้ไม่มีใครมาเบียดเบียนเรามายุ่งวุ่นวายกับเราเยอะนะครับก็หาโอกาสนะครับท่องคาถาชินบัญชรนิดนึงนะครับคาถาชินบัญชรนะครับก็เป็น คาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะครับนะก็คือพระอรหันต์นั่นแหละนะครับ นะที่อยู่ตามร่างกายเรานะก็ถือว่าโอเคหาโอกาสสวดหน่อยเราจะได้มี ฤทธิ์มีตบะมีความเมตตาอะไรขึ้นนะฮะจะช่วยได้นะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดาวนะครับพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ เอาละในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากภพไม่ดีนะ เราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะอันนี้ก็เป็นจุดที่อันนี้ต้องระมัดระวังแหละนะครับเอาละเอามุมดีก่อนแล้วกันเนาะปุตตะกระดุมพระอันนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดอะไรนะครับก็เป็นเงินเป็นทอง นะครับคิดอะไรก็สุดแท้แต่ไอเดียจินตนาการนำพามาซึ่ง นะครับความสำเร็จนะต่างๆเก็งกำไรได้ นะครับแล้วก็โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของโชคลาภในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีนะไม่ได้เสียอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยนะครับเก็งกำไรดีนะซื้อมาขายไปดีนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะถือว่าดีแต่ถ้าบังเอิญคุณมี นะครับดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรเอาละอันนี้เริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับเริ่มจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะจะมาแทน นะมรณะกระดุมพระนะครับก็ต้องบอกมีเกณฑ์ที่จะเสียหายเรื่องเงินเรื่องทองนะครับมีคนมาเบียดเบียนเรื่องเงินเรื่องทองหลายๆอย่างนะอันนี้ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงไม่ว่าเกี่ยวเรื่องของการงานรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นบางครั้งก็อาจจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของการรักษาตัวซื้อยาซื้อประกันหรืออะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับ นะครับก็ต้องดูที่ว่าเป็นกาลกินีไหมถ้าเป็นกาลกินีนี่ยุ่งเลยนะครับนะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่โอสถนะเอาล่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นในมุมดีแหละนะครับไพ่ใบนี้นะครับมีเกณฑ์ที่เราเองจะประสบผลสำเร็จกับสิ่งที่เราเก็งกำไรนะครับหรือเราลงทุนไปและบางคนโชคดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ในลักษณะของสินไหมทดแทนได้เรื่องของมรดก นะครับก็จะได้อะไรมาแบบฟุกๆนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นน้ำอมฤตมีแต่คนแย่งกันแต่เราไม่ต้องแย่งไงเขามาให้เราเอง <laughs> ถือว่าอันนี้โชคดีและก็ยินดีกับชาวราศีกุมนะที่จะมีโอกาสนะครับได้รับเรื่องของนะครับเงินเงินทองทองอะไรประมาณนี้นะยินดีด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์สินะครับจะเน้นอะไรโอ้ได้ไพ่อังคารกับดาวพฤหัสอันนี้เป็นคู่สมพลนะอันนี้ก็ดีนะครับเป็น เป็นดาวขยันและก็ดาวความรู้นะครับอยู่ด้วยกันเลยนั่นก็หมายความว่าความรู้ความสามารถจะนำพามาซึ่งรายได้การเงินการทองนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยนะครับและได้ไพ่ใบนี้เนาะนั่นก็หมายถึงว่าเราสามารถใช้ความรู้ความสามารถเราหาเงินหาทองได้มีความขยันแต่ต้องขยันเรียนรู้ขยันเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหาโอกาสให้ตัวเองคุณถึงจะนะครับประสบผลสำเร็จนะครับนะก็ถือว่าอันเนี้ยถือว่าโอเคแล้วนะครับนะก็ถ้าท่านใดนะครับมีโอกาสนะก็หาโอกาสทำบุญ นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็น เสริมบารมีนิดนึงนะครับก็อาจจะทำเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นิดนึงนะหรือ โรงพยาบาลสงฆ์นะครับก็ทำบุญกันนิดนึงนะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยจะเป็นเกี่ยวเรื่องของเหล็ก เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มัน hardcore เกี่ยวเรื่องของอะไรที่มันแบบหนักๆอะไรเงี้ยก็จะเสริมได้นะครับหรือปล่อยปลาหน้าเขียง นะครับหรือให้ทานชีวิตอย่างเงี้ยนะได้นะครับนะหรือทำบุญลงศพอะไรเงี้ยได้หมดนะครับก็จะเสริมให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองนะครับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็หาโอกาสทำดู นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพฤหัสกันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมีนเราจะเรียกพบรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอันนี้ดีอยู่แล้วและอีกภพเรือนหนึ่งนะครับใน ลาภะนะครับในราศีธนูเราจะเรียกว่าลาภะที่แปลว่าลาภผลโอกาสความโชคดีต่างๆนะครับก็ไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับตั้งแต่วันที่1ถึง29เนาะก่อนที่ท่านจะย้ายเนาะนะท่านจะย้ายไปในวันที่30ไง นะครับนะก็ย้ายไปเวลาเที่ยง45เนาะวันที่30นะแต่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเขาเรียกว่าการเงิน อยู่ในเรือนสหชะ นะก็แสดงว่าเราจะได้เงินได้ทองนะครับจากการซื้อมาขายไปนะเพราะไปสัมพันธ์อาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรด้วยนะจะมีการเจรจามีการดีลงานหรือทำอะไรก็สุดแท้แต่จะเกิดผลประโยชน์ที่ดีกับเรา นะก็ถือว่าได้เงินได้ทองพอสมควรและดาวคู่มิตรใหญ่เจอกันในภพสหชะเนี่ยได้รับผลดีจากคนหมู่มากด้วยจากออนไลน์ด้วยจากการประชาสัมพันธ์ต่างๆกับ โปรโมชั่นต่างๆด้วยหรือกลยุทธ์ทางการตลาดได้หมดอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะรวมทั้งอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนลาภผลเนาะนะครับลาภผลไปอยู่ในเรือนสหชาก็ได้รับผลดีจากสังคมนั่นแหละนะครับบางคนมีชื่อเสียงก็ได้รับการจ้างงานมีงานไม่ขาดอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะอะไรที่มันเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับสื่อเกี่ยวอะไรเงี้ยให้คุณเต็มที่เลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้เรายิ่งเจริญก้าวหน้าเข้าไปอีกนะครับนะเขาเรียกว่าไพ่เชิงนะ ไพ่ใบนี้นะรู้ทำเป็นไม่รู้เห็นทำเป็นไม่เห็นนะครับนะอะไรที่นะครับทำให้เราเกิดผลประโยชน์เนี่ยนะครับเราก็ไม่แสดงออกอะไรที่ทำให้เราเสียผลประโยชน์เราก็ไม่แสดงออกนะครับคือไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่จิตวิทยาสูงมากเลยนะครับนะเราจะสังเกตว่านะครับตัวท่านเองเนี่ยมองผ่านภาพ นะครับเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอยู่เป็นอยู่เนียนนะแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกนะครับไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นเวลาทำอะไรมีหลักเกณฑ์มีเหตุผลเนาะก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงนะครับจิตวิทยาค่อนข้างจะสูงนะครับก็คือเชิงนั่นแหละนะครับนะอะไรที่ให้คุณเอาอะไรที่ไม่ให้คุณก็ไม่เอานะถือว่าดีนะครับนะก็ลองเรียนรู้ดูนะครับนะถ้าเราสามารถทำได้เหมือนพระนางนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะครับนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นิดนึงนะครับจะเสริมยังไงนะครับได้พระจันทร์พระพุธนะก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของวาจาเนาะวาจาคำพูดคู่นี้เป็นคู่มิตรด้วยนะครับเป็นคู่มิตร ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับไม่ได้มีนัยยะซ่อนเร้นอะไร นะครับเป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันนะครับก็คือดาวพระจันทร์กับดาวพระพุธนะครับให้คุณนั่นก็หมายความว่านะครับชาวราศีกุมคุณสามารถหาผลประโยชน์จากสังคมหรือคนมากได้จากการสื่อสารได้จากการ take care ดูแลใส่ใจนะครับเพราะดาวจันทร์เป็นดาวบริการอยู่แล้วนะแล้วใช้คำพูดพูดให้เขาสบายใจแต่ไม่ได้ออกแนวยอนะพูดให้เขาสบายใจพูดให้เขามีทางออกเนี่ย แล้วมันจะส่งผลให้คุณเองเข้าไปนั่งในจิตใจเขานะอันนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นนะครับไพ่ที่ดีนะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับคาถา นะจะไหว้ พระพุทธก็ได้จะไหว้พระจันทร์ก็ได้นะครับคาถาบูชาประจำวันเกิด พระจันทร์ก็ได้พระพุทธก็ได้นะก็ลองดูแต่ถ้าพระจันทร์ก็15จบ นะครับถ้าพระพุธก็17จบแบบสั้นๆนะครับคุณก็จะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของ connection ต่างๆนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีตุลเราจะเรียกว่านะครับภพสุภะที่แปลว่าความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านะครับก็ต้องบอกว่านะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเดินดีนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่2นะไปจนถึงวันที่26เลยนะครับในราศีมีนนะก็เข้าไปเวลา 14:28 น.นะครับปุตตะก็แปลว่าการลงทุนการริเริ่มนะครับริเริ่มไปอยู่ในเรือนการเงินก็เป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีการเรียนรู้ นะครับทักษะต่างๆเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่เราเรียนรู้แล้วถ้าเกิดเราเรียนรู้ได้เราเรียนรู้สำเร็จนะครับก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีรายได้การเงินการทองที่มากมายเพราะว่าดาวพระศุกร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดอันนี้ดีสุดๆแล้วนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยคำว่าสุภะเนี่ยสุภะแปลว่าสำเร็จสำเร็จเรื่องของการเงินจะเก็งกำไรจะทำอะไรยังไงหรือ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือทำเรื่องกู้เกื้ออะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะนะครับสำเร็จได้นะครับด้วยอิทธิพลของนะครับดาวศุกร์นะก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีงามดีเยี่ยมเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งเข้าไปอีกนะครับนะได้ไพ่หลอดนะครับกาปินัสนะหลอดกาปิล่านะ นะครับทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับการที่เราได้ไพ่ใบนี้คือไพ่แสดงความคิดเห็นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาให้เราชี้แจงเดี๋ยวเรื่องบางเรื่องก็ทำการบ้านที่ดีหน่อยเวลาเราจะไปทำเรื่อง ของเงินขอทองใครหรือไปขอความอนุเคราะห์ใครอาจจะต้องนะครับหัดฝึกหัดพูดหัดเขียนหัดอะไรหน่อยนะครับแล้วก็หัดชี้แจงนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณมีโอกาสนะครับลองฝึกดู นะบางทีเราอาจจะขอทำโครงการโปรเจกต์อะไรยังไงเราก็ลองฝึกพูดให้มันเนียนๆพูดแล้วมันโน้มน้าวจิตใจเขาได้แล้วให้มันเกิดผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับลองดูเพราะไพ่ใบนี้ต้องสื่อสารถ้าไม่สื่อสารก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่น <laughs> นะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะฮะได้ไพ่นะครับพระพุทธพระเกศนี่ก็ไม่ย้ำอีกแล้วพุทธก็วาจาคำพูดนะครับก็พยายามเน้นในเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจานะครับนะแล้วก็เขาใครข้องใจสิ่งที่เขาอยากรู้นะครับนะแล้วจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับนะก็หาโอกาสสวดมนต์นะครับไหว้พระนะครับคาถาสาริกาลิ้นทอง นะครับคนก็จะเมตตาสงสารนะครับหรือก็เอาว่านกระตุกทรัพย์นะครับที่อยู่ด้านข้างของผมเนี่ยนะครับนะเอามาทาปากนะครับอันนี้ก็ส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของณเมตตามหานิยมเหมือนกันนะครับนะก็สามารถสั่งได้นะอ้าวละนะครับต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์นะครับดาวพระศุกร์ก็จะย้ายไปในราศีเมษนะในวันที่27นะครับถึงสิ้นเดือนในเวลา 6:18 น.นะดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับในราศีมังกรนะครับนะ จริงๆท่านเป็นดาวเจ้าเรือน2เรือนเนี่ยแหละนะครับเนี่ย นะเมื่อก่อนก็เป็นตัวท่านเองนี่แหละแล้วท่านก็ยกให้พระราหูไป นะครับถ้าเราไม่ได้เป็นกาลกินี นะครับก็เท่ากับดาวพระเสาร์กับบ้านตัวเองนะครับก็ส่งผลเกี่ยวเรื่องของความมั่นใจทำอะไรก็มีความมั่นใจคนอื่นเขาเห็นเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราองอาจมีความ ละเอียดรอบคอบนะครับมีความน่าเชื่อถือนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับก็ส่งผลดีเกี่ยวเรื่องของความรู้สึกคนเขาค่อนข้างจะเกรงขามพอสมควรนะแต่ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวที่ละเอียดรอบคอบจะเด่นเรื่องละเอียดรอบคอบมากกว่าอาทิตย์ที่แบบองอาจ พาเผยนะมันจะต่างกันนะครับนะก็ถือว่าดีนะครับดาวพระเสาร์นะครับทับลักษณ์แล้วได้ตำแหน่งดีด้วยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะครับก็ส่งผลให้เราเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ วินาศมาเลยนะวินาศทับลักษณ์ถึงลักชัยโอ้โหก็จะเกิดเรื่องยุ่งๆมีปัญหาพอสมควรนะครับนะแทบจะแบบ หนักอ่ะต้องบอกอย่างนี้เลยนะถ้าพระเสาร์เป็นกาลกินีนะแล้วมาจากเจ้าเรือนวินาศอย่างนี้แล้วก็โอ้โหหนักสาหัสสาคัญเกิดเรื่องยุ่งยุ่งพอสมควรนะต้องระมัดระวังเนาะกาลกินีถึงตัวบางครั้งก็มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลนะเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุเกิดได้หมดนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอ่ะแล้วเรามาดูไพ่ซิจะทำยังไงให้หนักกลายเป็นสติครับสติทุกสิ่งทุกอย่างนะ ก็อยู่ที่สตินะครับการที่ได้ไพ่พระศิวะเนี่ยเป็นการบ่งบอกแล้วว่าคุณจะต้องบริหารสติพอสมควรนะครับแล้วก็อย่าให้ อารมณ์เหนือกว่าเหตุผลนะครับแล้วก็จะทำให้เรารอดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะอย่าใช้อารมณ์ฉุนเฉียวหรืออะไรประมาณนี้ต้องมองคนให้ออกดูให้เป็น นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเอาล่ะเราฉุนเฉียวไปเราโมโหไปถ้าเจอคนที่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอคนไม่เข้าใจ คนอาทิตย์เด่นๆอะไรเงี้ยโอ้โหมีเรื่องมีราวกันเลยนะยุ่งไม่ดีหรอกแล้วก็วินาศไปเรื่องของคดีความด้วยนะครับนะบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาการที่ได้ไพ่พระศิวะเนี่ยเหมือนกับมาเตือนว่าคุณจะต้องมีสติมากๆถึงจะไม่มีปัญหาถึงจะรอดพ้นนะครับนับ1ถึง100นับ1ถึง1000เดินหนีอะไรก็ว่ากันไปเนาะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราเอาไพ่นะครับ โหราศาสตร์มาช่วยเสริม นะครับได้ไพ่นะครับพฤหัสพระจันทร์นี่ดีได้คู่ธาตุดิน นะครับดาวพระจันทร์ธาตุดินนะครับดาวพฤหัสธาตุดินนะครับแล้วก็นะครับมาสัมพันธ์ นะทับลักถึงลักชัยนี้ก็ถือว่าถ้าในมุมดีถือว่าให้คุณถ้าคุณมีลักษณะ หนักแน่นนะถ้าคุณเป็นคนหนักแน่นเนี่ยคุณสามารถผ่านพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอะไรไปได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่มีสติหรืออะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้คุณยุ่งยุ่งวุ่นทำให้เกิดปัญหาเนาะนะครับถ้าเกิดมีโอกาสนะครับก็หาโอกาสไปไหว้นะครับพระเก่าๆแก่ๆไว้นิดนึงนะอย่างแถวอยุธยาเยอะเลยเอาสัก100 ปีขึ้นนะครับลองไปกราบไหว้ขอพรให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดมีโอกาสสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรนะครับ20 บาท50 บาท100อันนี้ได้หรือซื้อที่ดิน นะครับถวายวัดอะไรยังไงได้หมดนะครับนะก็ลองดูก็จะช่วยทำให้หนักกลายเป็นเบาเรื่องยุ่งๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูทรอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ